เมนูแซ่บๆ ที่ขาดอีกบ่ได้คือเมนูปลาเด้อพี่น้อง เป็นปลาเนื้ออ่อน เป็นปลาดุกโตบักใหญ่ หรือว่าเป็นปลาดุกรัสเซียนะครับผม มื้อนี้ก็สิมาเป็นการอบพี่น้อง อบใส่กระทะ เพิ่นว่าอบแบบใดเนาะ อบใส่กระทะบาดนี้เนาะ เอา อันดับแรกก็เครื่องขอกเครื่องเคียงก็ใส่ก่อนละ เอาไปอบ เอาไปออบก่อน ผู้หนึ่งก็ดังไฟไว้ท่าแล้วบัดนี้ จากนั้นก็เอากระทะมานะครับผม หลังจากที่ได้กระทะเสร็จเรียบร้อย ผู้สับบักพริกก็สับบักพริกนะครับผม สับฮอดขวนนะพี่น้อง โอ้ เป็นตาเสียดายมันคักแท้เนาะ สับฮอดขวนนะครับผม เอาบัดที่นี้นะครับผม เราก็จะมาสับหัวคิงไคนะครับผม เอาแหลกๆ ไปเลยนะครับผม โอ้ เป็นตาหิวข้าวแฮงแท้เนาะ จนปากสั่น บัดที่นี้นะครับผม หลังจากที่สับหัวคิงไคแล้วครับผม เราก็จะไปใส่กระทะนะครับผม กระทะนี้เป็นกระทะ 3 in 1 เด้อพี่น้อง ต้มก็ได้นะครับผม เอามานี่สับข่าพี่น้อง ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดขาดบ่ได้นะครับผม เอาบักพริกนำนะครับ บักเขือเทศพร้อม หอมแดงหอมแปรก็ว่ากันไปพี่น้อง เอาผู้ดังไฟก็ดังไฟนะครับผม งั้นเว้าฮอดว่าเรื่องกระทะเนาะพี่น้องเนาะ กระทะ 3 in 1 3 in 1 ได้ต้มก็ได้นะครับผม ทอดก็ได้บัดนี้ อบก็ได้พี่น้อง มันสิอบจังได๋ซะเบิ่งเด้อ บัดนี้ อันตอนนี้ก็คือสับบ่ทันได้แล้วนะครับผม ไปหาใบ อันนี้สิเป็นอีใบหยังเนาะนี่เนาะ ใบหญ้าแฝกเนาะ ใบอ้อยเนาะ นี่คือใหญ่แท้เนาะ เอา สุดท้ายก็ใส่แล้วครับ เครื่องปวกเครื่องปรุงนะครับผม ผงนอกผงนัว กอกเกลือ เอาใส่ลงไปแล้วก็มือคลุกนะครับผม หลังจากนั้นเฮาก็ยกปลาของเฮาบั้งนะครับผม เอาบั้งซะก่อนนะครับผม บั้งซะก่อนแล้วค่อยเอาไปคลุกใส่กับเครื่องเทศนะครับผม มันงั้นสิบ่คาวนะพี่น้องเด้อ พอเฮ็ดแล้วก็คาวเดียวเบิดนะครับ คาวเบิ่งนำก็บ่ทันนะครับผม ว่าหิวข้าวหนัก บ่หิวข้าวหนักจังได๋จะว่าปากสั่นพี่น้อง เอา บัดที่นี้นะครับผม เราก็จะไปคลุกกับเครื่องเทศของเราว่า นี่เครื่องเทศที่เฮาฟักที่เฮาเรียบร้อยแล้ว เขาเจ้าบ่มีครกนะพี่น้องนะ เขาเจ้าคลุกอันแบบนี้อย่างเดียวเลย เอาถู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  ก็สิล้างคาวไปพร้อมเนาะ โอ้ แต่มีเนาะ แก้คาวคือสิคักเนาะ อันจักปิ๊ก คนละปิ๊กสองปิ๊กนี่เนาะ เอาคลุกซอยกัน หลังจากนั้นนะครับผม เราก็เอาไปทับไว้ตรงหญ้านะครับ ตรงหญ้าก็สิมีใบตองอีกชั้นหนึ่งนะครับผม จากนั้นก็เอากระทะนี่นะครับ ใบเก่าเฮานี่นะ เอาไปขุดขี้ดินมาพี่น้อง เอาขุดขี้ดินมานะครับผม ขุดขี้ดินก็ขุดขี้ดินเป็นขี้ดินแก่นข้างๆ นั่นแล้วก็มาทุบให้ขี้ดินมันเปียกออกดีๆ นะพี่น้อง หลังจากนั้นก็เทน้ำใส่ ก็เอากระทะใบเก่านะครับผม เทน้ำ หลังจากนั้นก็คลุกขี้ตมใส่บัดนี้ บาดนี้นี่เฮาก็เอากระทะใบเก่าแล้วครับ งุ้มบัดนี้ โอ้ย 3 in 1 อีหลีว่ากระทะอันนี้วะ เอาบัดที่นี่ก็เอาขี้ตมนะครับ อัดไว้นะครับผม อัดไว้บัดที่นี่ หลังจากที่อัดไว้ค่อยสิอบเด้อบาดนี้ เอาขี้ตมอบไว้นะครับผม โอ้ มันก็สิบ่สอดทางล่างคือเก่าบ่ผู้ว่า เอาบัดที่นี่นะครับผม หลังจากที่อบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาสิดังไฟขึ้นเด้อพี่น้องบัดนี้ ไปหาถ่านหาฟืนมาเด้อบัดนี้ ตีอัดให้มันดีๆ ฟักใบมันออกอะไรมันกายมา มันสิไหม้เข้าไปทางในเพิ่นว่า เอาบัดที่นี่ก็เฟี้ยงก่อนนะครับผม มาง่าไม้ง่าหอกง่าแหงยำลงไป ไม้ขอกไม้แถวนั้นนะ จักหน่อยก็เสาเฮือนข่อยว่าหั่นบ่มีอันแนวใส่ บัดที่นี่นะครับ ก็ดังเข้าไปแล้วมันอัดเข้าไป บาดนี้เป่าไฟเข้าไป โอ้ย ควันกุมฟ้าเลยบาดนี้ บัดที่นี่นะครับผม หลังจากที่อันนั้นได้สมควร เฮาก็สิไปเตรียมสถานที่กินข้าวของเฮานะครับผม ก็สิเป็นอันนั้นก็คือเอาละครับผม หญ้าแถวๆ นั่นล่ะ ยามมื้อคืนก็ไปเยี่ยวใส่แถวนั้นล่ะ มันจะเอามาปู ตัดมาปูบัดนี้ โอ้ย ให้มันนัวนะ ความหมายนะ ปลามันบ่ทันได้นัวปานใด โอ้ เอาออกแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด สิโธ่ ได้เวลากินบาดนี้พี่น้อง โอ้ย คักแท้เนาะ ทิดหม่องใส่หัวกวนมึงเลย ใส่หม่อง ทิดจันทร์น่ะ เอาบาดที่นี่นะครับผม สุดยอดนะครับผม นี่แหละครับผม ทิดจันทร์กินหาง ทิดหม่องกินหัวนะครับผม เอา เป็นตาแซ่บคักเนาะ บัดนี้กินบ่ซบบ่เซาจักเทื่อ ดูดเข้าดูดเข้าดูดหัวจนตาดอนพุ้นละ โอ้ย หิวข้าวแล้วจนปากสั่นนะครับผม ดูอันกินแต่ละเทื่อนี่ โอ้ย จนตาสวดออกเนาะ โอ้ คักคักแน่ หิวคักหิวแน่นี่ มันจะแซ่บคักจะแซ่บแน่อีหลีวะ โอ้ เมนูนี่สุดยอด